เมื่อกี้เรียกว่าท่าอะไรนะครับ
เหยียบอกลังกาหลังครับ
อ๋อเหยียบลังกาหลัง
เป็นคล้ายๆแบบ reverse แต่นี่ใช้แตะคนเหยียบคน
อืม อืม
เพื่อที่จะ ตีลังกากลับหลัง
อ๋อแล้วเป็นยังไงเราจะมีประจำไหม มาโชว์ท่าให้ติดตามกันี
เราจะม ติดตามเผยแพร่ออกทุกๆสัปดาห์นะครับผม
อ๋อ
ครับเดี๋ยวรอติดตามท่าต่อไปว่าคือท่าอะไร
ชื่ออะไรนะครับชื่ออะไรนะครับ
พีทครับผม
คนนี้ครับ
จ้ำครับ
โอเคครับขอบคุณครับ